สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับราชการในตำแหน่งอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี 2523 แม้จะทรงเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2558 ด้วยพระมหากรุณาธิคุณยังคงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนนายร้อยจวบจนปัจจุบัน
ตลอดระยะเวลากว่า 4 ทศวรรษที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสถาบันการศึกษาทางทหารที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดตั้งขึ้น โดยทรงปฏิบัติหน้าที่อาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์และสังคมวิทยาตั้งแต่ปี 2523 ทรงทุ่มเทพระวรกายให้กับงานสอนและใส่พระราชฤทัยในการให้ความรู้กับลูกศิษย์ทุกคน การบรรยายในการสอนแต่ละครั้งจะส่งค้นคว้าอ้างอิงจากตำราไทยและต่างประเทศและทรงจะทำเอกสารประกอบการบรรยายด้วยพระองค์เอง เพื่อให้ลูกศิษย์ได้รับความรู้เท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่หยุดนิ่ง นอกจากนี้ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญวิทยากร ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขามาบรรยายเพิ่มเติมให้กับลูกศิษย์ พร้อมทั้งทรงเป็นวิทยากร นำลูกศิษย์ไปทัศนศึกษาดูงานยังสถานที่สำคัญต่างๆทั้งในและต่างประเทศเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนนายร้อยรู้จักสังเกตศึกษาและเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาวิธีการศึกษา หลักสูตรการสอน ซึ่งไม่ควรอาศัยเพียงการท่องจำ แต่ควรเน้นให้รู้จักคิด ศึกษา ค้นคว้า วิเคราะห์ถึงแหล่งที่มาของข้อมูล อันจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและการปฏิบัติงานด้วย นอกจากนี้ยังมีพระราชประสงค์ให้นักเรียนนายร้อยหมั่นศึกษาความรู้ในศาสตร์อื่นๆ และสัมผัสวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่นั้นๆ นักเรียนนายร้อยที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ส่วนใหญ่ต้องไปปฏิบัติภารกิจอย่างท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งการเข้าถึงราษฎรเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ทหารจะต้องเป็นที่พึ่งของราษฎรให้ได้ แม้จะทรงมีพระราชกรณียกิจนานับประการ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ทรงใส่พระราชหฤทัย ทรงตรวจงานของลูกศิษย์ทุกคนด้วยพระองค์เอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเกษียณอายุราชการเมื่อปี 2558 แต่ยังทรงรับเป็นอาจารย์พิเศษ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนายร้อยอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามที่ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยความรักและเมตตาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด สมกับที่ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ ผู้ทรงสง่างามในหัวใจชาวจปร.
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนพระราชทานป้องกันโควิด -19 ซิโนฟาร์มให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในจังหวัดต่างๆ วันนี้ที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลต่างๆให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จำนวน 954 รายรวมทั้งได้มอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังให้บริการเชิงรุกฉีดวัคซีนพระราชทานที่บ้านแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้สูงอายุกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเดินทางไปรับวัคซีนที่หน่วยบริการได้ที่สุขาศาลาพระราชทานหมู่ที่ 2 บ้านโป่งลึก ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี อำเภอแก่งจาน จังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่แพทย์โรงพยาบาลแก่งกระจาน และสมาชิกมูลนิธิพอสว ประจำจังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ชาวไทยภูเขาเผ่ากะหร่าง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนหลักโดยมีชาวบ้านหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอยมารับบริการฉีดวัคซีนพระราชทานเข็มแรกจำนวน 100 ราย และเข็มที่ 2 จำนวน 100 ราย และที่จังหวัดสระแก้ว หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำจังหวัดสระแก้ว ออกให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่อำเภอโคกสูงถึงบ้านรวม 150 ราย โดยมีนายอำเภอโคกสูงไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และผู้ที่รับวัคซีน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันมีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ